สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอมาลงคลิปหลวงพ่อกวยให้ชมกันอีกนะคะ ก่อนปีใหม่นะคะ ก่อนปีใหม่ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับพี่ที่บูชาวัตถุมงคลไปนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนในการเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะคะ วันนี้ก็มีมากันอีกเช่นเคยนะคะ พี่ท่านใดที่สนใจที่จะบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อก็แอดไลน์ไว้ได้เลยนะคะ ID ไลน์อยู่ตรงหน้านี้เลยนะคะ 0924360245 ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะคะ หรือพี่ท่านใดที่ไม่มีไลน์นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เนาะที่เบอร์ 0924360245 เดี๋ยวเรามาเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ วันนี้เป็นรายการเหรียญนะคะ อันนี้เป็นเหรียญกลมนะคะ ออกวัดบรมธาตุออกปี 2565 นะคะ ปีเริ่มปีลึกแล้วนะคะ ออกวัดบรมธาตุอันนี้เป็นรุ่น เลื่อนชั้นพิเศษนะคะ ขอบารมีครูแรงนะคะ หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดบรมธาตุที่จังหวัดชัยนาทนะคะ รายการนี้แบ่งที่250 บาทนะคะ250 บาทเท่านั้น ประกันแท้ให้นะคะ ประกันแท้ แล้วก็รายการต่อไป เป็นเหรียญกลมเหมือนกันนะคะ อันนี้ออกที่วัดโฆสิตารามโดยตรงนะคะ ต่อโค้ดออกจากวัดโดยตรงเลย ออกปี 63 นะคะ เป็นเหรียญหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ หลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้า ครอบคลุมทุกอย่างเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการนี้แบ่งที่850 บาทนะคะ850 บาทเท่านั้น อยู่ในซีนเดิมเลยนะคะ แล้วก็รายการต่อไป เป็น เหรียญโล่ออกวัดหนองตาแก้วนะคะ ปี 56 นะคะ อันนี้เป็นหลังยัน ปี 56 รุ่นยกช่อฟ้าอุโบสถนะคะ วัดหนองตาแก้ว เป็นหลังยันนะคะ หลังยัน รายการนี้ไม่มีกล่องนะคะ ที่วัดไม่ได้ทำกล่องออกมานะคะ มาเดิมๆแบบนี้เลย ซีลถูกมาแบบนี้นะคะ แบ่งที่390 บาท 390 บาท ต่อไปเป็นเหรียญโล่ อันนี้เป็น งานผูกพัทธสีมานะคะ วัดหนองแขม อันนี้ออกที่วัดหนองแขมนะคะ อันนี้ออกปี 62 ปี 62 นี่ถือว่าพิธีใหญ่มากนะคะ เพราะว่าร่วมปลูกเสกที่วัดโฆสิตารามด้วยนะคะ ผูกพัทธสีมา วนขนะคะ วัดหนองแขมตรงนี้ นี่นะคะ ตอกวนขไว้วัดหนองแขม รายการนี้แบ่งที่240 บาทนะคะ240 บาทเท่านั้น ต่อไปเป็นเหรียญโล่รุ่นศรัทธาบารมีนะคะวัดโฆสิตารามปี62พิธีเดียวกันนะคะพิธีเดียวกันไปปลูกเสกที่โฆสิตารามเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นหลังยันเป็นเนื้ออัลปาก้า เป็นหลังยันเนื้ออัลปาก้านะคะ รายการนี้แบ่งที่850 บาทนะคะ850 บาท รายการต่อไป เป็นเหรียญคุ้มเข้าบินรายการนี้ออกที่วัดโฆสิตารามปี66นะคะศิษย์กตัญญู ปี66ศิษย์กตัญญูเนื้อทองแดง ในยุคต้นๆรายการนี้จะเป็นเหรียญที่ทำแจกให้กับแม่ครัวนะคะ เหรียญทำแจกให้กับแม่ครัวรีบเก็บเลยนะคะรู้สึกว่าได้ยินข่าวมาว่า ปีนี้จะยังไม่สร้างวัตถุมงคลออกมานะคะ รอไปอีกหลายปี รายการนี้แบ่งที่500 บาทนะคะ แล้วก็รายการนี้ออกที่วัดเดิมบางนะคะปี66นี่เลยเนาะ แรงอธิษฐานใครที่กำลังตามหาอยู่ ลมดำนะคะลมดำทองแดงลมดำ เจาะห่วงนะคะอันนี้จำนวนการจัดสร้าง 2,566 เหรียญเท่านั้นนะคะ เท่าจำนวนเท่าปีพ.ศ.เลยนะคะนะสีวังพรมมามะอาอุ ข้างหลังได้ยันครบเลย มีหนุมานตอกหนุมาน ยันประจำตัวแล้วก็ยันเขาเรียกยันอะไรนะลืมชื่อแล้ว รายการนี้แบ่งที่500 บาทนะคะ ปกติรายการนี้จะอยู่ที่550 บาทนะคะวันนี้แบ่งให้ราคาเดียวกันกับผิวไฟเลยเนาะ นี่เลยอีกหนึ่งเนื้อ มีสองเนื้อนะคะ500 บาทเท่านั้น รายการต่อไปเหรียญครูนั่งพานนะคะเหรียญครูนั่งพานเหรียญ นั่งพานของหลวงพ่อกวยอันนี้ออกที่วัดอารีทวีวนารามวัดหนองอีดุกนะคะ อันนี้เป็นวัดบ้านเกิดของโยมแม่ของหลวงพ่อนะคะ มีสองเนื้อด้วยกัน เหรียญจริงสวยมากเหรียญครูนั่งพาน ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะหนุมานหักศร แล้วก็ต่อโค้ด ปลาดุกสองตัว เหรียญจริงสวยนะคะเหรียญจริงสวยมาก ตัวหนังสือคมชัดประกันแท้นะคะ รายการนี้แบ่งที่350 บาทนะคะ350 บาทเท่านั้น นี่อีกหนึ่งเนื้อนะคะ ที่ระลึกสร้างกุฏิปี61นะคะวัดหนองอีดุกเหรียญจริงสวยมาก350 บาทเท่ากันนะคะออกปี61ออกปี61รายการนี้ยังอยู่นะคะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะเอาไปขึ้นคอทองแท้นะคะทองแท้ทอง 85% นะคะ ทองแท้ รายการนี้แบ่งที่ 9,999 บาทนะคะพระสมเด็จแหวกม่านมีมวลสารเดิมของปี39ด้วยนะคะ แหวกม่านแหวกอุปสรรคต่างๆนานา รายการนี้แบ่งที่ 9,999 บาทเท่านั้น ประกันแท้ทั้งทองแล้วก็ พระสมเด็จเลยนะคะ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันกัน ประมาณนี้นะคะพี่ๆท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ 092 436 0245 นะคะ ขอบารมีของหลวงพ่อ สำหรับศิษยานุศิษย์ทุกๆท่านเลยนะคะไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าเขานะคะวันนี้เอ๋ลันทอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ